วันก่อนตอนตี 3ยังนอนไม่หลับเพราะว่าอยากกินเกี๊ยวกุ้งฉันได้กินสมใจอยาก ถึงขั้นบ่นในไอจีว่าไม่ไหวแล้วอยากกินเกี๊ยวกุ้งมากอร่อย มาเรียนทำเกี๊ยวกุ้งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำเกี๊ยวกุ้งสูตรบ้านวอกันคือจริงๆอ่ะไม่เคยเรียนทำเหมือนกันวันนี้จะพาทุกคนมาเรียนพร้อมๆกันนะปกติเขาทำให้กินตลอดเวลาคือถ้าฉันอยากกินฉันก็จะบอกว่าป้าตุ๊กจ๋าบิ๊มอยากกินทำให้หน่อยจ้าเขาก็จะทำให้กินแล้วฉันกินมาตั้งแต่ฉันยังเด็กจนตอนนี้ก็วัยกลางคนแต่ว่านั่นแหละรู้สึกว่ามันเป็นเกี๊ยวกุ้งที่สะอาดไม่มีผงชูรสแล้วก็สะอาดสะอ้านปากดีแล้วกุ้งก็เป็นกุ้งแล้วก็ชอบกินมากติดกินแหละเพราะว่ามันคุ้นชินไงแล้ววันนี้ค่ะทุกคนไปเรียนกินมาพร้อมกันเลยดีกว่า Let's go ป้าตุ๊กค่ะแม่ครัวที่จะสอนเราในวันนี้ขอพูดถึงส่วนผสมก่อนค่ะเกี๊ยวกุ้งของบ้านป้าตุ๊กจะมี 1 กุ้งโอคักป้าตุ๊กบอกกุ้งโอคักอร่อยที่สุดแต่วันนี้ที่ฉันหาไม่ได้ฉันหาได้เป็นกุ้งขาวตัดหัวทิ้งกรีดหลังเอาเส้นขี้ออกตัวเอาหางออกค่ะก็จะเป็นตัวอย่างนี้แล้วเอามายีกันที่สำคัญมากๆของบ้านนี้เลยค่ะไม่ได้คือขึ้นช่ายการขึ้นช่ายเขาก็ทำมันเป็นต้นใช่ไหมเขาก็จะเอาก้านมาทำใส่กับเนื้อกุ้งเอายอดอ่อนที่เป็นใบอ่อนๆไปต้มน้ำแกงน้ำซุปต่อค่ะแล้วก็แป้งเกี๊ยวเอาไว้ห่อกุ้งแล้วก็จะมีไข่ใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะไข่แดงไม่ใช้ค่ะเอามาใส่ในตัวเกี๊ยวให้มันแบบเด้งดึงดึงดึงดังๆกับมีแป้งมันค่ะผสมในตัวกุ้งแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างเดียวเท่านั้น เอาหัวเอาหางเอาไส้ตรงหลังออกปั๊บก็มายีวิธีการยียังไงลูกจ๋าก็คือว่าเอาคว่ำลงแล้วก็เอามีดเกลี่ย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  ฉันเป็นคุณครูเหรอฉันเป็นวันนี้คลาสเรียนเด็กคือเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะเพราะว่ามีโควิดอยู่ก็เลยต้องเลี้ยงกันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปนะคะกุ้ง1กิโลต่อไข่ขาว1ฟองวันนี้บิ๊มทำกุ้ง2กิโลก็เลยใช้ไข่ขาว2ฟองค่ะ ต่อไปใส่แป้งมัน2ช้อนโต๊ะเพราะว่ากุ้ง2กิโล คนเลยคนเลยให้บิ๊มคนให้ก่อนแล้วนงค่อยคนต่อ ใส่น้ำมันงาเพื่อดับกลิ่นจ้า ต่อไปนะคะใส่ขึ้นช่าย2ช้อนโต๊ะแต่ว่าบิมชอบบิมก็เลยขอใส่เพิ่มเป็นสัก3ชอบ texture เวลามันกัดแล้วมันกรอบๆของขึ้นช่ายดี คนให้เข้ากันและคนไปทางเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะคะพักไว้ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงแต่วันนี้ฉันมีหลาน2คนต้องเลี้ยงดูฉันก็จะเอาสักครึ่งชั่วโมงเพราะว่าหลานน่าจะหิวแล้ว หมักไว้ครึ่งชั่วโมง ต่อไปส่วนผสมของน้ำซุป น้ำซุปประกอบไปด้วยอะไรนะคะ
กระเทียมรากผักชีโขลกละเอียดก็ใส่น้ำซุปไปหอมหัวใหญ่แครอทไชเท้ากะหล่ำปี
ตามนี้ค่ะแล้วก็ต้มรวมกัน
ต้มรวมกันให้หมด
ต้มประมาณกี่นาที
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไฟกลาง
ไฟกลาง
แล้วก็เคี่ยวอ่อนโดนไปเรื่อยๆน้ำใส
มาชิมกันซิว่าได้หรือยังเห็นไหมคะว่าจะผักจะเยอะมากและน้ำจะใสมาก ก็เป็นน้ำซุปที่ธรรมชาติมากๆกินแล้วมันคือมันแค่เค็มจากซีอิ๊วกับเกลือแล้วก็อมหวานจากผักแค่นั้นเลยจริงๆอ่ะเป็นน้ำซุปบ้านเขาแล้วมันใสกินแล้วมันแบบคล่องคอมากๆ
จืดๆหน่อยแล้วมีความหวานด้วย
ใช่ไหมเอาเป็นว่าอร่อยยังหรือว่าเราต้องไปปรุงอะไรเพิ่ม
เราต้องใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดนึง
บีว่าจะทำเหมือนกันตอนกินว่าจะใส่น้ำปลามะนาว
จืดหวานหวานต้องใส่น้ำปลาเพิ่ม
จืดๆมาต้องใส่น้ำปลาเพิ่มนั่นแหละค่ะรอครึ่งชั่วโมงนะคะจนกุ้งเด้งแล้วเราค่อยมาห่อเกี๊ยวกันตอนนี้พักกองก่อนครึ่งชั่วโมง
รอห่อเกี๊ยวกัน
เดี๋ยวด้านหลังก็ให้แป้งออก
ทำไมต้องให้แป้งออกกับปะตุก
เพราะว่ามันมีเป็นแป้งด้านห่อใช่ป่ะ
แล้วก็เอาน้ำทาตรงข้างๆใช่ไหมจ๊ะ นี่คือนนต้องบี้อย่างนี้ปิดตรงนี้ให้มันสุดให้น้ำมันแห้งก็ทาน้ำเพิ่มไป
สวยงาม
สวยงามจริง นะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำทาตรงมุมที่เราจะแปะมันลงไปเป็นกาวทาเหมือนกาวอะนะเก่งมาก อีกมือหนึ่งประคองข้างล่างถูกต้องแล้วค่อยๆกดมันลงไป ชิ้นอย่างนี้ก็คืออย่าเรียกว่าเกี๊ยวเรียกว่าลูกชิ้นกุ้งจะดีกว่าเพราะแป้งเกี๊ยวเหลือน้อยมากๆที่ขอบที่เหลือคือเป็นแบบกุ้งเต็มๆต้มประมาณ 1-2 นาทีนะคะจะสุกขึ้นอยู่กับปริมาณกุ้งที่ใส่บางคำที่เราใส่กุ้งเยอะมากๆแบบชิ้นใหญ่มากๆก็อาจจะ2 นาทีแต่ชิ้นบางๆหน่อยก็1 นาทีหรือว่าจนมันลอยแล้วก็แบบนั่นแหละประมาณนั้น นี่คือตัวที่ฉันปั้นฉันรู้ตกจากน้องเขาดีเพราะว่าตรงขอบเนี่ยกุ้งมันจะหลุดออกมาละ อร่อยอะตุ้ง
นั่นแหละต้องให้เต็ม10 แล้ว
กุ้งเป็นกุ้งอ่ะต้องให้เต็ม10จริงๆคือกุ้งเป็นกุ้งจริงๆแล้วกัดแล้วมันมีกรุบกรุบกรุบของตัวกุ้งอ่ะกรุบจากกุ้งแล้วก็หอมตัวน้ำมันงาที่คลุกเข้าไปแล้วก็กรอบจากตัวขึ้นช่ายค่ะอร่อยเนี่ยกุ้งเด้งมากเดี๋ยวฉันจะไปกินกับน้ำซุปปะตุกน้ำซุปนะคะก็คือเอาผักออกทั้งหมดแล้วก็เป็นน้ำซุปใสๆธรรมดากินกับเกี๊ยวแต่ว่านี่ปะตุกเขาปรุงเกลือกับน้ำซีอิ๊วเพิ่มไปแล้วนิดนึงเพื่อให้รสชาติมันแบบกลมกล่อมมากขึ้น ต่อไปก็ถึงเวลาปรุงก่อนกินนะคะก็จะมีกระเทียมเจียวมะนาวน้ำปลาพริกป่นขึ้นจะปรุงไงก็ได้เลยฉันปรุงรสชาติที่ฉันชอบกระเทียมเจียวใส่เข้าไปเยอะๆบีบมะนาวแล้วเด้อน้ำปลา พริกป่น เป็นเกี๊ยวเด็กนะแบบไม่มีผัก กินตอนเด็กก็ไม่ได้ใส่ผักโตมาก็ไม่ใส่ผักจริงๆถ้าลวกผักใส่ก็คงอร่อย ดีสดชื่นเป็นน้ำซุปที่สดแล้วโล่งคอกินแล้วนะครับ รู้สึกว่ากุ้งเป็นกุ้งมากๆที่ใครว่าไปกินเกี๊ยวร้านไหนแล้วกุ้งเป็นกุ้งร้านวันแววก็กุ้งเป็นกุ้งค่ะกันแล้วกุ้งมันกรอบอะแบบกรุบกรุบกรุบเลยค่ะ แล้วตัวขึ้นช่ายก็คือกรอบดีมากสดชื่นอะหอมขึ้นช่าย ตัวเนื้อกุ้งในลูกชิ้นอะในเกี๊ยวอะมันจะเค็มๆอยู่แล้วอะฉะนั้นเวลาปรุงน้ำก็อย่าให้เค็มมากแต่พอดีกันมากๆเลยค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะและตอนนี้นะคะไปทำเกี๊ยวให้คุณแม่กินกันดีกว่าค่ะหลังจากแบ่งให้บ้านนู้นเขาไปกินเสร็จละเราก็มาให้คุณแม่เรากินจ้าให้คุณแม่เราชิมแล้วบอกสิว่าฉันนั้นทำอร่อยหรือเปล่า Let's go และตอนนี้นะคะจะเสร็จจากบ้านพี่วันที่แววแล้วเราก็มีเกี๊ยวอยู่กับตัวเยอะมากเราก็เลยคิดได้ว่าอู้เดี๋ยวเราจะแบ่งให้แม่กินกับแบ่งให้ญาติญาติที่ไม่เคยได้กินฝีมืออานนท์อานากินกันดีกว่า และถุงที่เราจะใช้แพ็คกันในวันนี้ก็คือถุงตานกแก้วจ้า ถุงที่เราจะใช้แพ็คเกี๊ยวส่งให้ญาติๆเราก็คือถุงร้อน PP แล้วก็ถุงเขียวเอาจริงๆทุกคนรู้ไหมว่าสองสีนี้ต่างกันยังไงฉันไม่รู้ ฉันเพิ่งมารู้ถุงร้อนที่เป็นถุงใส PP เนี่ยมันไม่ทนความเย็นเท่าไหร่เพราะถ้าเข้าตู้เย็นมันจะปริแตกได้ง่ายแต่ถ้าเป็นถุงขุ่นตัวสีเขียวเนี่ยมันทนได้ทั้งร้อนถึง100 องศาแล้วมันก็ทนเย็นได้ถึง0 องศาคือเข้าตู้เย็นไม่แตกแน่นอน ฉันก็เลยแบบโอ้มีหน้าเห็นตามร้านอาหารใช้ตัวสีเขียวกันเยอะมากแล้ววันนี้ค่ะฉันจะใช้สีเขียวแพ็คน้ำซุปเพราะว่าน้ำซุปร้อนเนาะแล้วเผื่อเขาไปถึงแล้วเขากินน้ำซุปไม่หมดเขาจะได้เอาเข้าตู้เย็นได้ต่อแต่ว่าฉันจะใช้ถุง PP แบบใสแพ็คเกี๊ยวเพื่ออวดความสวยของน้องเกี๊ยวของฉันค่ะจะได้เห็นชัดๆไปค่ะแพ็คกัน เนี่ยถุงมันใสเห็นไหมมันก็เห็นเกี๊ยวฉันสวยงามเป้งเป้งเป้ง เปิดร้านขายเกี๊ยวกุ้งเลยไหม <laughs> ทุกคนจะซื้อเกี๊ยวน้องบิ๊มไหมคะน้องบิ๊มทำเกี๊ยวขายแพ็คอย่างนี้เลยแพ็คสดๆแล้วก็ไปทอดกินต้มกินที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วค่ะสวยงามพร้อมส่งให้บ้านญาติๆแล้วจ้า คือน้องนิ่มมือไปหมดเลยอะเหมือนกับแบบ คือเห็นแล้วมันอดจับไม่ได้อะทุกคนเคยเป็นไหมเวลาเดินผ่านในโซนข้าวสารของซุปเปอร์มาร์เก็ตอดที่จะแบบแตะนี่ข้าวสารไม่ได้อะมีความแบบโอ๊ยมันนุ่มมืออย่างเงี้ยไม่รู้ทำไมแต่ขอได้รูปนิดนึง ไปค่ะทีนี้ตักน้ำซุปใส่ถุงกันดีกว่า ถุงใส่น้ำซุปค่ะ ถุงเขียวนี่เองทนได้ทั้งร้อนได้เย็นเธอ สัมผัสน้องถุงเขียวนี่มัน นุ่มมากเนี่ย feeling แบบแตะข้าวสารในซุปเปอร์มาร์เก็ตอีกละมันดูนุ่มๆนุ่มนิ่มดี รอนับน้ำซุปร้อนๆได้เลยจ้า ก็ดูจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาอยู่บ้างเรียบร้อยค่ะ ต่อด้วยการไปทำเกี๊ยวให้แม่กินกันจ้าแม่จะได้ชิมฝีมือหนูแล้ว มาค่ะเรามาประกอบร่างเกี๊ยวของเราให้คุณแม่เรากินกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะเกี๊ยวกุ้งฝีมือลูกสาว
อร่อยมากกรอบเนื้อกุ้งกรอบตึ้งเลยเก่งมากเยี่ยมเลย
เย้ ต่อไปทำให้แม่กินได้แล้วจ้า
สาธุ
<laughs> และนี่ก็คือเมนูเกี๊ยวกุ้งบ้านววจ้า ทุกคนสามารถเอาไปทำตามกันได้ที่บ้านนะคะทำง่ายๆค่ะใช้เครื่องปรุงไม่เยอะมาก แต่ว่าอร่อยแน่นอน ยังไงก็ฝากเกี๊ยวกุ้งบ้านววด้วยนะคะ ถ้าใครคิดว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนก็กดแชร์ไปเลยจ้ะ หรือว่าใครมีสูตรเกี๊ยวกุ้งบ้านตัวเองที่แบบทำกินที่บ้านเหมือนกันแล้วอร่อยก็แชร์ข้างล่างได้เลยนะ แต่วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายไปกินข้าวละ ทุกคนรอฉันอยู่เธอ นั่งมา10ชีวิตอยู่ข้างหลังกำลังรอกินข้าวอยู่ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ พี่ที่บ้านทำแบบทอดมาให้กินค่ะ เย่ น่ากินไหม แป้งเกี๊ยวหอมมาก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 เดี๋ยวให้ดูไส้ ไส้คือเด้งมาก ฉันว่าแบบทอด ดีกว่าแบบต้มอีก <laughs> พี่จะดูไส้สิ มันเด้งไปหมดเลย แล้วมันก็ฉ่ำน้ำมากๆ แล้วมันก็แบบกรอบตรงผัก อร่อยมาก ไส้มันติดเค็มๆนิดนึง ใครชอบกินน้ำจิ้มหวานต้องกินน้ำจิ้มหวานนะคะ จะยิ่งอร่อย แต่ใดๆคือแป้งหอมมาก อร่อย เปิด pre-order ดีไหมคะทุกคนคะ เกี๊ยวกุ้งบ้านบิ๊มค่ะ ใครอยากได้บอกได้นะคะ เดี๋ยวเปิด pre-order ขายค่ะ <laughs> อร่อย